อ่าครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สุปูสุคนนะครับสุบอลสุแจ ผมพอกับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับมื้อนี้บรรยากาศยามแรงๆครับ ของงาน ประจำปีวัดบางเป้งครับ บรรยากาศ บรรยากาศยามประจำปีครับ นักท่องเที่ยวมาหลายครับกำลังเริ่มทยอยมานะครับ ของอยากของกินมีเพียบ
ศิลปินศรรามเมื่อวันศุกร์ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวศิลปินที่จะรำในเวลา นะครับเดี๋ยวจะไปรำประจำที่ ที่ศาลา
ที่นี่ ลิเกสอนรามด้วยครับคณะอย่างใหญ่เลยมา โซนนี้ก็จะเป็น
ไม่ขอเสื้อมาให้แม่บ้างอ่ะ
แนวคบเคี้ยวนะครับบ่ว่าจะเป็นหมักทั่ว
ไม่เห็นแต่ตัวเล็กอะดิ
เป็นแห้วเป็น
ไม่เห็นไอ้ตัวเล็กเลยก็ให้บัตรบัตรมา
กระจับ ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นกระจับครับกระจับ
นี่
ของหากินยากนะครับกระจับนะ
มันเป็นไอ้นี่ตามฤดูกาลกว่ามันจะ
ตัวนี้น่าจะเป็นแห้วหรือเปล่าครับ
จ้ะแห้วจ้ะ
กระจับ ตัวนี้เป็นแห้ว
เขาไอ้ พระเทพพระราชทานนามใหม่แล้วนะใช้ว่าคุณสมหวัง
คุณสมหวัง
เขาไม่ได้ให้ใช้แห้วแล้วนะ พระราชทานนามเลยนะ
สมหวัง
ใช่ ให้เรียกว่าสมหวัง
ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับจากแม่ค้า คุณสมหวัง งานประจำปีครับ คึกคืน งานคึกคืนครับประจำปี
ก็ได้ตามหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอ อ๋อมีน้องที่ตามด้วย นะครับ
โซนนี้ก็จะเป็นของเด็กน้อยเล่นครับ
ระหว่างรอ ศิลปินที่จะรำนะครับ
งานประจำปี
ก็เดี๋ยว เราต้องรีบโชว์กันเลยให้ผมลง จะได้เปลี่ยนชุดเพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดโชว์ด้านเวที
ของทอด ของทอดของอยู่ของกินนะครับ
นะครับก็
ของครบเคี้ยว
ขอบคุณสำหรับคณะเจ้าภาพนะครับที่ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชรนำทำการแสดงในค่ำคืนนี้
งานหลายๆ
อ่าเตอร์รับส่งที่
โอ้ผู้บ่าวทอดคือรอแท้
ขอบคุณนะครับครอบครัวเจ้าภาพนะครับที่ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชร เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตนะครับโชว์แล้วก็รีบพัดกันก่อน แล้วก็รีบพัดครับเดี๋ยวเราโชว์ก่อนเลยก่อนผมโชว์
ผู้บ่าวทอดไก่นะครับรอแห้งครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้ขึ้นมาประชาสัมพันธ์และก็ฝ่ายหญิงนะครับจะได้เปลี่ยนชุดที่จะโชว์อีกหนึ่งชุดด้านหน้าเวทีแล้วก็เดี๋ยวพอแล้วก็รีบพัดเสร็จแล้วก็จะส่งลงนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับที่เวลาก็เตรียมตัว
ฝากติดตามหน่อยเด้อ ฝากติดตามแน่
standby ไว้ที่เวลาอัศวลีลาที่เป็นศาลานะครับก็ต้องขออภัยเจ้าภาพและท่านผู้ชมในการไหว้พระของการติดตั้งเวทีนะครับเราเดินทางไกลมาจากจังหวัดพิจิตรเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็กว่าจะเก็บเสร็จก็ช่วงเช้ารถติดเวลารถต้องเข้าด่านช่าง
อ้ายรุตคนเดิมอ้ายรุตคนเดิม บรรยากาศยามแลงๆครับ เป็นลิเกคณะใหญ่นะครับคนปูสาดปูเสือเต็มเลยครับ
นะครับแล้วก็กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ร่วมบ่ายโมงกว่าจะขึ้นนะครับก็จบบ่ายสองใช้เวลาพอสมควรเวทีใหญ่นะครับอุปกรณ์เยอะต้องกราบขออภัยเดี๋ยวคืนนี้เลิกแล้วเราต้องตีรถไปกาญจนบุรีอีกนะครับก็โดดพอสมควรอยู่นะครับก็เดี๋ยวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มแสดงเลยจะได้ไม่ดึกนะครับพี่น้องที่จะทำงานจะได้ชมลิเกกันนะครับไม่ดึกกลับไปนอนพักผ่อนศิลปินจะได้เตรียมตัวเดินทางไกลพรุ่งนี้ลงได้คอยบอยได้เก็บของขอบคุณเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวศิลปินที่จะมารำอัศวลีลานะครับเตรียมตัว
ของ หลาย
standby ไว้เลย
คนหลายยังครับ ศรรามมา
โอเคครับอ่าแล้วเดี๋ยวมีนักร้องพิการด้วยสายตานะครับนักร้องพิการเดี๋ยวรอดูเวลาก่อนนะครับเดี๋ยว ลอตเตอรี่พัดหกโลหกโลเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะจะให้ร้องนะครับระหว่างที่ไปรำอัศวลีลา
เป็น ลิเกคณะใหญ่ครับ
เอาละครับช่วงนี้
ศรรามน้ำเพชร
เราจะมอบหน้าที่ให้กับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการลอตเตอรี่พัดขึ้นโชว์ด้านบนกันก่อนนะครับบูธอยู่ขวามือเต็นท์สีแดงตานพรัตน์ไปเยี่ยมชมที่บูธก่อนเลยถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับสาวๆจากลอตเตอรี่พัดหน่อยจ้า
มื้อนี้ก็เป็นลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะครับ สาดเสื่อเต็มถึงเก้าอี้นะครับ เอฟ ซี นะครับศรรามนะครับ เป็นลิเกที่โด่งดังนะครับมาปูสาดปูเสื่อจนเต็มนะครับ แทบสิบ่มีหม่องนั่งครับ งานปีนี้ก็เป็นงานประจำปีของวัดบางเป้งนะครับเพิ่งเริ่มต้นยังบ่ทัน ถึงระยะเวลาที่เริ่มปานใดครับตอนนี้ก็เป็นงานจัดเลี้ยง ของทางวัดบางเป้งนะครับที่ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพิ่นจ้างลิเกมา ให้ทาง เอฟ ซี เมืองนะครับ สาดเสื่อบ่ต้องห่วงนะครับ เต็มยิ่งกว่า เวทีหมอลำคณะใหญ่ๆนะครับ
อย่ามัวสับสนหน้ามนคนที่
ของอยู่ของกินหลายครับ
เสียงปรบมือหน่อยจ้า และปรบมือต้อนรับทีมงานล็อกที่พอยต์หน้าเวทีด้วยครับเชิญครับ
ข้าวต้ม นี่ก็เป็นไก่ย่างบางแสนนะครับ ไก่ย่างบางแสน มื้อนี้ เอฟ ซี ของศรรามมาหลายครับมื้อนี้ หม้องปูสาดปูเสื่อก็แทบสิบ่มี คนหลายแฮงครับ ส่วนฝั่งทางไอ้ เมืองชลบุรีชลนี่ก็จะเป็นการเมืองลิเก เด้อครับ นมเบื้อง บรรยากาศรอบๆงานครับ พาเลาะพาเที่ยวชมบรรยากาศยามแลงๆเด้อครับของ งานวัดเป้ง ของเล่นเด็กน้อย สิ่งที่ขาด ไปบ่ได้ก็คือไฮไลท์ลูกโป่งนี่แหละครับ